เอาละครับ สวัสดีครับอยู่กับผม
สวัสดีครับ
อยู่ผมหลานครับ
พ่อ เฮ้ยพ่อ
เอ้ย ลูกครับ
หลานครับผม
เล่นเกมครับ
จะรีบไปไหนเล่า
นี่
ก็จะรีบไปส่งคาไล
อ่ะ
โอเคก็อย่างแรกก็ฉลองสามสิบห้า
เมน
subscribe เนาะขอบคุณมากเลยครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณคุณครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ส่วนตัวผมเนี่ย อ่ะเอาหนูดีกว่าส่วนตัวหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้มาไลฟ์สดเลยสามวันก็ก็
ขออภัยด้วยนะ
ก็น็อกเนาะง่วง
อ่า อ่า แล้วก็ สามสิบห้า ซับ เพิ่ง สามสิบห้า เมื่อกี้นี่เอง
ใช่เพิ่งสามสิบห้า sub ครับเลื่อนมาเจอก็สามสิบห้า sub เลยเนาะก็งงเหมือนกันเลย
ครับ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เราจะทำเป็นซับไตเติลนะ ก็เป็น เป็นคลิปแรกเลยครับ
ครับ
ส่วนซับไตเติลนี่ก็ผมก็เขียนตามความเข้าใจของผมนะ
อืม ครับผม
มันก็ไม่ถูกไวยากรณ์อะไรหรอกเอาง่าย
โอเคก็ อย่าพูดพร่ำไปเลย
ทำเพลงครับผม
ๆอ่ะฮะอ่ะมาเลย
มาที่ข้อแรกนะครับ คุณเมมโมรี่ถามว่า
อือฮึ
เคยท้อในการทำคลิปไหมครับ
อืม
เคยนะ
เคยท้อไหม อ่าเคย
เคยครับเคยเคยคิดจะไม่อยากจะ
เคยหนูเคย
อืม
ทำด้วย แล้วก็ไม่อยากจะไลฟ์เลยครับ
อืม
คือแบบ
เนาะ
หนูหนูไม่หนูไม่อยากจะไลฟ์คือชอบแบบเล่นเกมแบบไม่ชอบอัดคลิปครับ
โอเค
อืม ส่วนผมเองก็ผมไม่เคยท้อเลยนะ เพราะอย่างที่บอกอะผมสนุกไปกับมันนะ ผมก็
อือฮึ
เล่นแล้วผมมีความสุขอยู่แล้ว อ่า แต่ส่วนเด็กเองเขาอย่างนี้แหละ
โทษทีครับปากแหก
บางทีก็ท้อบ้างอะไรบ้าง แต่ผมเองไม่อะ
อืม
ผมมีความสุขกับมันตลอดเวลา อาจจะเป็นสิ่งที่ผมชอบมั้ง ผมก็ ครับ อ่า โอเค สำหรับคุณเมมโมรี่ขอบพระคุณนะครับ
ครับอ้าวคุณเมมโมรี่เป็นสองคำถามนะ
อ่าอ๋อ
อีกคำถามหนึ่ง
ครับผม
กีฬาที่ชอบเล่นครับ
อ๋อ เรามีสองคำถามสุดยอด
อ๋อ
เลงชอบเล่นอะไรกีฬา
เลยเฮงเหรอ
<coughs>
เล่นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นบอลบาสตะกร้อ
อืม
ส่วนหนูชอบเล่นบอลแล้วก็เล่นบาสครับ
อืม โอ้ เยี่ยมเลย
อ่ะอังเล่นบาสเป็นเหรอ
เป็น
เล่นบาสเป็นด้วย โอ้ แน่นอนจริงๆ
เอเชีย
ส่วนสำหรับผมชอบเล่นปิงปองครับ แต่สมัยนี้มาหาโต๊ะตีไม่ได้แล้ว
โอ้ขาขา โรงเรียนเฮงมีโต๊ะตี
ชอบเล่น ชอบเล่นปิงปองมาก ชอบเล่นมากๆ ครับ
โอเคไว้เดี๋ยวเดี๋ยวใครรีบไว้สุดท้ายแล้วกันนะ
อ่า โอเค ต่อมาครับเป็นพี่อินดี้ อ่า
อยากรู้จุดประสงค์
อือฮึ
ในการทำ YouTube ครับ
อ่ะ
ประสบการณ์ที่จดจำครับ
อ่า หมายถึงว่าในชีวิตเราเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่แบบว่า เอ้ย มันน่าจดจำ อ่า อะไรมีไหมจุดประสงค์คิดว่ายังไง
เพลงมีปะ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเตะตอบก่อนละกัน สำหรับ อ่า จุดประสงค์ จุดมุ่งหมายในการทำคลิปอ่ะ จริงๆอ่ะ ทุกวันเนี้ยผมก็ถือว่ามันก็ประสบความสำเร็จแล้วนะ เพราะว่ามีหลายๆท่านมาดูเนี่ย ก็คิดว่าคลิปเนี่ย มัน มันดีขึ้นเรื่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านด้วยที่
อือฮึครับ
มารับชม
ให้การช่วยเหลืออ่ะ
อืม
แล้วก็มารับชม แค่นี้ผมชื่นใจแล้ว
เอาเครื่องดับ
ครับ แต่จะดีกว่านี้
และคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ขายเก่ง
อืม จะดีกว่านี้ครับ ถ้าทุกคน แบบว่ามาดูเพิ่มอีก แล้วก็ช่วยกันแชร์เนี่ยจะดีมากๆ ช่องเราจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ ผมก็มีความสุขแหละ เท่านี้ครับ
อืม
อ่าสำหรับประสบการณ์ที่น่าจดจำอ่ะ
ส่วน ประสบการณ์ที่น่าจดจำก็คือมีคนมาดูหลายคนมากเลย
อ๋อใช่ เพราะว่าเวลาเราไลฟ์สดเนี่ย ยอดที่คนดูขึ้นตรงมุมจอมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยนี่อยู่แล้ว
อือฮึ
มันก็แบบมันบั๊กอะ
เพราะเครื่องเรามันไม่ค่อยดีครับ
แต่มากสุดอะผมไม่เคยเจอถึงเลขสิบเลยนะ ไม่เคยเจอ เห็นลูกชายเคยเจอครั้งหนึ่งป่ะ
ใช่คือมัน
หลักสิบ
กระพริบพรึบไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะเครื่องเองอะ
อืม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอังคงยังไม่มีประสบการณ์อะไร
อ่า
เพราะว่ายังเด็กอยู่
อ๋อจุดมุ่งหมายก็คือตอนแรกอะอยากได้เงินกินขนมเล่นๆเดือนนิดๆหน่อยๆเนาะ
อ่าเป็นอย่างนั้นนะอ่า
แล้วก็ อ่ะอันนี้คำถามพี่อินดี้นะครับ
อ่ะ
แล้วก็คำถามต่อไป
อ่าขอบใจน้องอินดี้นะครับ
พี่สปูเดิลครับเขาถามว่า
อืม
เกมทั้งหมดที่เล่นมาในซีรีส์ไหนชอบที่สุดครับ
อ่า
อ๋อ
พี่สปุตเดิลเนี่ยจำได้อยู่ พี่สปุตเดิลนี่อยู่ม หกแล้ว อ่า อยู่แถวฝั่งธน ส่วนอ่าน้องน้องเมมโมรี่นี่อายุสิบสอง
หนูขอพูดก่อนได้ไหม
อ่า รู้สึกจะอายุสิบสองเพราะว่าน้องเมมโมรี่จะไม่ค่อยได้เข้ามาดูไลฟ์สดนะเลยไม่ค่อยได้คุยกัน
หนูขอพูดก่อน
อ่า แต่เท่าที่จำข้อมูลได้ น้องเมมโมรี่อายุสิบสอง ชอบเล่น อ่า ชอบดูเกมประมาณแบบ เอส พี เอฟ อ่ะ ชอบแบบยิงยิงอ่า
อืม
Call of Duty อะไรประมาณนี้อ่ะ
หนู หนูชอบแบบพวกลีโก้เลงลีโก้ลิงจาอะไรอย่างนี้ครับ
<laughs> เลโก้นินจาแล้วชอบ
ของเฮงชอบสไปเดอร์แมนเนาะซีรีส์ที่เราทำมาที่สุดชอบสไปเดอร์แมน
อ๋อซีรีส์อืม ซีรีส์สำหรับผม <laughs> ผมชอบเยอะแยะมากมายเลยนะ อ่า แต่ผมจะชอบเสพเนื้อเรื่องมากกว่า เพราะเพราะเล่นเกมแนวเนี้ยผมผมไม่เล่นออนไลน์อยู่แล้วไง ผมก็ชอบเสพเนื้อเรื่องเยอะแยะ
แล้วก็ถามว่าเกมที่เล่นนะถ้าชอบอะถ้าเป็นคอมนะครับก็
อ๋อ
Overwatch นะเล่นเล่นได้เรื่อยๆเลยเพลินๆเลยนั่งสามสี่ชั่วโมงก็นั่งได้เลย
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อืม อ่ะ อย่างไอเขาเรียกอะไรนะ Uncharted อย่างเงี้ยดี Call of Duty ทุกภาคเลย เพราะมันจะแบบมีดราม่าอะไรเงี้ยผมชอบเออแล้วก็ประมาณอย่างนี้แหละ
อืม ห่วงยาง
อ่า พวกเขาเรียกอะไรนะ Until Dawn ก็ดีนะ แล้วก็อะไรนะ นั่นอะ
สไปเดอร์แมน
ที่ที่เป็นพ่อลูกโจเอลอ่ะ
อ๋อ Last of Us
อ่า ไม่ใช่พ่อลูก อ่า นั่นแหละ อ่า นะก็ดี The Last of Us อะไรพวกนี้อ๋อโอเค
อืมโอเคครับ
ก็หมดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มาที่คำถามของไคลี่
อ่ะฮะ
เขาเขียนว่า
ของ อืม อืม
ภาษาโอ้โห
โอเค อ่ะ
อ่านไม่ออกครับผม
สำหรับไคลี่นะ ไคลี่ก็บอกว่างานอดิเรกของเราคืออะไรอ่าฮะ
เอ่อ
งะ
งานอดิเรกเหรอครับเล่นเกมครับผม
อืม
เล่นเกมครับ ไม่
same same
ไม่เล่นเกมก็ Q and A ครับ
อืม ใช่ ผมก็เล่นเกม แล้วก็เล่นกีตาร์ มีแค่นี้ครับงานอดิเรกนะ ประมาณนี้เลย
อืม
แล้วก็ อ่าแคลรี่บอกว่าให้ส่งแชร์ music โอเค เดี๋ยวเราจะ เล่นดนตรีให้ฟังท้ายคลิป
ครับเดี๋ยวเราจะเล่นดนตรีให้ฟังท้ายคลิปนะจ๊ะ
อ่า นะครับ
เดี๋ยวเราไม่ได้เอากีตาร์ขึ้นมานะ
อ่า ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปให้ แล้วเดี๋ยวจะเล่นท้ายคลิป
อ๋อ
แล้วก็ให้สอบถามเกี่ยวกับคนที่
นี่คำนี้อยู่นี่
สถาณการณ์โควิดใช่ไหมว่าเออเขาเป็นยังไงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะไปสอบถามเป็นรุ่นน้องตรงข้ามบ้านให้ละกันเพราะว่าเขาทำธุรกิจแบบว่าขายน้ำแข็ง
ใช่ ขนมแข็ง
อ่าโอเคเดี๋ยวจะไปถามให้เนาะยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆอ๋อสำหรับ
อ่าเขาถามว่าเกี่ยวกับทำ vlog ด้วย
อุ้ย
vlog เป็นไง
vlog เราจะทำดีไหมล่ะเตี๋ย
อืมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะแต่ถ้ามีเวลาก็จะทำเนาะ
เรียกง่ายๆว่า
ประมาณนี้
ต้องเข้าใจพวกเราด้วยนะครับ
มีไม้เซลฟี่ดีกว่าถ้ามีไม้เซลฟี่ก็น่าจะทำ vlog เพราะว่า
อือฮึถ้าไม่มีไม้เซลฟี่อาจจะเป็นไม้แขวนเสื้อไปก่อนไหมช่วงนี้ <chuckles> โอเค
ฮะ จริงปะเนี่ย
เอาไม้จับไม่ต้องครับแล้วเอาตะข่ายจับกบมาก็ได้ครับ
ไม่ได้พูดเล่น โอเคอ่ะโอเคยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามและสนับสนุนยังไงฝากช่วยแชร์คลิปด้วยแล้วกันเนาะ
ว้าวสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนไปแล้ว
เนาะ
เฮ้ย
อ่ะนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับเดี๋ยวเรา
ครับผม
เราจะได้กินจ้า
ไปสอบถามน้องตรงข้ามบ้านให้ที่เขาทำธุรกิจน้ำแข็งว่าเขามีผลกระทบยังไงแล้วก็
ได้ ครับผม
มีดนตรีมาให้กับเพื่อนๆด้วยอ้าวยังไง
ครับผมแล้วก็
ดนตรีนี่เดี๋ยวเรา take เดียวนะเราเล่น take เดียวเลยพลาดไม่พลาดไม่รู้
เทคเดียวจริงๆนะฮะไม่โกหก
take เดียวจริงๆ จบอ่าผิดพลาดยังไงเล่นหลุดยังไง take เดียวเลย
ขออภัยด้วยนะครับถ้าผิดพลาดและเล่นหลุดเพราะว่าเพิ่งจะซ้อมเมื่อกี้นี่เอง
โอเค โอเคอ่ะขอลาไปก่อนแล้วกันนะอ่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เราพูดไปแล้วครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงโควิดเนาะอย่าลืมล้างมือใส่หน้ากากนะครับ
อืมดี ซ้ำ
ล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
แล้วก็ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ กินตอนของข้าวร้อนๆนะครับก็ด้วยความหวังดีนะจ๊ะ
กิน กินร้อนช้อนกลางนะครับ
อ่าแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งอ่าผมแถมให้แล้วกันอย่างผมเองเนี่ยก็มีผลกระทบเพราะว่าผมมาเล่นดนตรีเป็นอาชีพเนาะแต่ว่า
ตอนนี้ก็ไม่มีงาน
ผมยังมีอีกงานหนึ่งก็คือผมมีสอนดนตรีนะก็ จะบอกว่าน้องอินดี้นี่ฝากขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างสูงครับที่น้องถึงจะมาเรียนไม่ได้ก็ยังเรียนทางออนไลน์อ่าก็เนี่ย
อือฮึ
ถือว่ายอดเยี่ยมเลยช่วยเตี่ยได้อีกหลายทางมากเลยอ่าคุณพ่อคุณแม่น้องอินดี้มีน้ำใจมากนะพี่โอกับพี่เปิ้ล
อืม
อ่านะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงสัมภาษณ์นะพอดีทีแรกคิดว่าจะไปสัมภาษณ์น้องตรงข้ามบ้านแต่เรื่องสัมภาษณ์พี่สาวดีกว่า
ครับผม
จ้ะ
เพราะว่าพี่สาวทำอาชีพเขาเรียกว่าเป็นเป็นคุณครู
ครับผม ครู ครับพ่อสอนเด็กนักเรียนนะผมให้ใบงาน
อืมแล้วเป็นไงครับรู้สึกยังไงครับสถานการณ์เนี้ย โควิดเพราะว่ามีผู้ชมถามมาเจสา
สำหรับสถาณการณ์โควิดณตอนนี้นะคะ
อืม
ถ้าในฐานะคุณครูในเรื่องของการเรียนการสอน
อืม
ก็จะอยู่ในเรื่องของการเรียนการสอนที่ค่อนข้าง ลำบาก แต่ก็สามารถ จัดการให้ผ่านพ้นไปได้ ในรูปแบบของการสอนออนไลน์ค่ะ
อืม อืม แล้วอย่างสอนออนไลน์เนี่ยเจสาต้องไปสอนนี่ไหมว่าต้องไปสอนที่
ขอไปครับ
เขาเรียกอะไรต้องไปสอนที่
โรงเรียน
อ่า ที่โรงเรียนไหมหรือว่าสอนที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
เลย
อ่าฮะ
การสอนออนไลน์จริงๆแล้วก็สามารถทำที่บ้านได้นะคะ ถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือ
อือฮึ
ใช่ครับ
นะคะแต่
อือฮึ
แล้วก็พูดคุยกับคุณครูนะผม
ว่า เพื่อ ใช่ค่ะ เพื่อให้สะดวกก็คือเราก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือควบคู่ไปกับคอมพิวเตอร์ในการสอนออนไลน์ได้ เพราะจะทำให้เห็นหน้า
อืม
เด็กๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ถ้าเกิดใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ
อืมแล้วอย่างสมมติถ้านักเรียนไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเออเขาจะทำยังไง
ครับ เออ
เขาเขาส่งมาเลยเฮงทำอะไรเนี่ย เขาให้มาสัมภาษณ์คือทำอะไรวะ ฮะ
ครับ
อ่ะแล้วยังไงสมมุติถ้าเด็กแบบเด็กไม่เข้าใจอย่างเงี้ยอย่างเช่นอะไรเฮงเขาก็เรียนออนไลน์สมมติถ้าไม่เด็กไม่เข้าใจเขาจะทำยังไงเออเขาแชทมาถามหรือยังไงอ่ะเชิญ
การ การสอนออนไลน์ก็เหมือนการพูดคุยกันค่ะ เพียงแต่เราไม่ได้พบปะเจอหน้ากัน โดยตรงแต่เราเห็นหน้ากันผ่านทางจอ
อือฮึ
ทีวีหรือไม่ก็
นะคะเป็นทีวีหรือเป็นโทรศัพท์มือถือ
โทรศัพท์แล้วก็คอมนะผมแล้วก็
ใช่
จ้ะ
ซึ่งเด็กนักเรียนสามารถที่จะสอบถามคุณครูได้เลย มีการโต้ตอบกันได้เลยค่ะ
เปลี่ยนที่นั่ง
อืม
ครับ
แล้ว
ผม
เจสาจะฝากบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดหรือว่าคิดว่ามันอีกนานไหมกับอ่าสถานการณ์โควิดในครั้งนี้ปีนี้ปีนี้ปีอะไรสองพัน
สอง
ห้า
ห้าร้อยหก
พันห้าร้อยหกสิบสี่
ร้อย สี
โอเคไหมนักดนตรีเลยไหมไม่ไม่ไม่ค่อยได้รู้เอกสารวันเดือนปีอ่ะ
หกสิบสามหกเจ็ดสองหกเอ็ดเอ็ด
ก็
หกเจ็ด
ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็
จะไปไหนมาไหนก็
ต้องต้องใส่แมส
ใส่แมสปิดปาก
ล้างแอลกอฮอล์นะผม
ใช่แล้ว กลับมาจาก บะ
เอา
กลับมาเพื่อที่จะเข้าบ้านก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
ล้างมือก่อนนะ
ล้างมือ ล้างเท้าก่อนเข้า
ล้าง
ก่อนเข้าอะไรคะ
ก่อนเข้าบ้านนะผม
ก่อนเข้าบ้าน
และอีกอย่างหนึ่งคือออกไปไหนห้ามไปจับอันอื่นนะผมเอาง่ายคือห้ามคนนะผมห้ามไปจับอย่างอื่นและเราเอามาจับของกินแล้วเราเราลืมล้างมือเงี้ยไม่ได้นะผม
ครับ
แล้วถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปดีกว่าค่ะ อยู่บ้าน
อ่าฮะ
อ่ะ
ปลอดภัย
กักตัวครับผม
เราต้องหาที่
ที่สุด
อ่ะ
นั่งดี
ค่ะ
โอเค
อยู่บ้าน
แล้ว
ห้ามไปไหนครับผม
สำหรับอันนี้คลิปนี้เราไม่ได้ปิดใส่แมสอะไรเพราะว่าเป็นอยู่บ้าน
ผมใส่
ๆในบ้าน
เดียวกันอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าปรึกษาถามถึงเรื่อง
ผมใส่
สัมมาอาชีพเฉยๆว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะงานการนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าพี่สาวผมก็เป็นแม่ของน้องลาอ่านะครับผมเดี๋ยวยังไงท้ายคลิปนี้ผมจะแชร์ดนตรีนะครับตามที่สัญญากันไว้กับไคลี่อย่างปัญหานี้ก็เป็น
นี่แม่ของผม
ครับผม
ไคลี่ถามมาคำถามนี้ไม่ใช่ปัญหานี้ ขอไปคำถามที่ไคลี่ขอมาอ่ะยังไงเดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะครับอย่าลืมนะเดี๋ยวท้ายคลิปมีแชร์ดนตรีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับอย่าเพิ่งรีบปิดไป
ับ
ะ
ไหนนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณเจ๊สานะครั
ค่ะ
ครับเจ๊ถูกครับ
บ เฮงหางอะไรเฮงลาซอขอบคุณเจ๊สายัง
ครับ
คร
อ่า
อย่าเพิ่งตัดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ับ
subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบอยากให้พวกเราทำอีกก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ
ขายเก่งไหมครั้งนี้ครั้งที่แล้วนี่
ขายเก งเสื้อก็อ่ย่าลืมด้วยนะครับผมอืม
โอเคครับเทคเดียวลุย We all came out of morning on the late new shoreline to make a little with a mobile. We had the in my time. I bring us up on the motor. We had the best space love. But stump is still with the fake on. Burn the fresh to the cloud. Smoke on the water, a fire in the sky. Smoke on the water, oh. One more time. อ่าเพลงมา One more time. We ended up can do thing. It was empty grass and bay, but with the lonely touchstone theme shut outside. Working on music there with the feel light, a few on bed, at the best swim. No matter what we get what it, ha, I know, I know we never forget. Smoke on the water, a fire in the sky. Smoke on the water. อ่ะเฮง support มาเฮงมา อ่า <laughs> Thank you for watching.
อ่า
<laughs> เทคเดียวครับเดี๋ยว
ผิดผิดถูกถูกอ่ะ
<laughs> อ่ะยังไงสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคร
ครับ สวัสัดีคร
บสวัสดีครับ เจอัเจอกันใหม่
บ
Q&A สี่ ครับ
ครับ บ๊ายบาย